ทุกท่านก่อนจะมาหาหลวงตาต้องทำการบ้านมาอย่างหนักอ่ะต้องฟังแล้วก็เพียรปฏิบัติมาอย่างหนัก แล้วก็เอาเอาการบ้านจริงเอาการปฏิบัติจริงเอาการรู้เห็นจริงมามาส่ง
กราบกราบหลวงตา คุณแม่ชีแล้วก็เพื่อนเพื่อนญาติธรรม เอ่อ หลวงตาหนูหนูมาส่งข่าวว่าหนูหนูหายบ้าแล้ว ที่ตอนนั้นหลวงตา นั่นแหละค่ะ มาส่งข่าวเฉยๆค่ะหลวงตา
ก็ยังไม่หมดนะเชื้อบ้ายังมีอยู่เราสามคนนั่งติดกันเนี่ยเชื้อบ้ามีอยู่ ยังไม่หมดยังไม่หมดเราดูแต่เมื่อวานแล้วที่ไปนั่งอยู่ข้างหน้าเราตั้งแต่ตอนเย็นน่ะ เชื้อบ้ามีอยู่แต่มันลดลง คือบ้าบ้าโลก บ้าสามีบ้าภรรยาบ้าเรื่องอดีตยังติดอยู่ในใจ คือถ้ายังมันมันยังมีค้างอ่ะมีเรื่องอะไรค้างอยู่ในใจเนี่ยมันจะไม่เห็นธรรมเกิดดับในธรรมชาติไม่เกิดดับเป็นอันขาด การที่จะเห็นธรรมเกิดดับในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับได้เนี่ย พระโสดาบันน่ะ พระโสดาบันเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติหรือถ้าเป็นพระโสดาบันเอกพีชีเนี่ยก็จะเกิดอีกเพียงแค่ชาติเดียว ก็บรรลุนิพพานไป เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นพระโสดาบันตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์จะเป็นพระโสดาบันได้มันจะต้อง อันดับแรกสำคัญที่สุดจะต้องไม่มีเรื่องอะไรเนี่ย เอามาค้างคาอยู่ในใจเลย คำคำว่าค้างคาในใจอ่ะจริงๆมันค้างไม่ได้หรอกในใจแท้มันไม่มีอะไรค้างได้มันเป็นความว่างเปล่า เหมือนดังความว่างธรรมชาติไม่มีอะไรค้างได้เหมือนกับเนี่ยเหมือนความว่างของศาลาเราเป็นศาลาเปิดโล่งเหมือน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสัญญา สัญญาที่จำได้ แล้วมันก็มาคิดปรุงแล้วก็ดับไป เอ่อคิดปรุงขึ้นมาแล้วเกิดแล้วหายไปในความว่างมันเหมือนกับผ้าผืนนี้ที่มันเกิดขึ้นมาในความว่างเปล่าแล้วมันก็ดับไปเกิดขึ้นมาในความว่างเปล่าแล้วดับไปของมันเองโดยที่ไม่มีใครไปทำเกิดไม่มีใครไปทำดับมันเกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัยคือสัญญา ไปมันจำได้หมายรู้ เออไปจำได้ของเก่ามาเคยเคยจำเคยพบกันเคยมีเรื่องเคยเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มันจำอดีตมาปรุงแล้วก็ไปกังวลกับอนาคต มัน ในปัจจุบันถ้าไม่มันไม่มีหรอกเรื่องอะไรที่ค้างอยู่ในใจได้มันค้างอยู่ในสัญญาคือมันไม่สัญญาก็ค้างไม่ได้เพราะสัญญาอันนี้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งที่เกิดดับดังนั้นไอ้มันเอาสัญญามาจำแล้วก็ปรุงขึ้นมาแล้วก็เกิดดับเกิดดับแต่เราเข้าใจว่ามันค้างอยู่ในใจ แล้วเราก็พยายามจะกำจัดมันสิ่งที่มันค้างในใจไปขัดสีเฉวีวันมัน ให้ใจมันสะอาดบริสุทธิ์มันไม่มีหรอกอย่างนั้นน่ะ ไม่มีใจที่เที่ยงเป็นก้อนเป็นแท่งให้ขัดได้ไม่มีหรอก ใจมันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏไอ้สิ่งที่ปรากฏมันคือเป็นสัญญาเฉย สัญญาจำมาแล้วก็มาเอามาปรุงความรักความชังอาฆาตแค้นพยาบาทน้อยใจผูกใจเจ็บไม่ให้อภัย มันมาแค้นมาแค้นมาค้าง อยู่ในใจมาห่วงใยมารักใคร่มาผูกพันมากังวลอยู่ในใจ มัน มันไม่มีไม่มีหรอกไอ้ไม่อยู่ในใจไม่มีหรอกมันอยู่ในสัญญาที่มาจำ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 แล้วก็หลงสัญญาหลงสัญญาแล้วก็เล่นอยู่กับสัญญาเอาสัญญามาคิดปรุงวนอยู่แน่ๆวนไปวนมากับสัญญาจำแล้วก็มาคิดปรุงจำแล้วคิดปรุงจำแล้วคิดปรุงวนเวียนอยู่นี่แน่ เดี๋ยวก็ไปคิดปรุงเรื่องนั้นคิดปรุงเรื่องผัวคิดปรุงเรื่องลูกคิดปรุงเรื่องเรื่องนู่นเรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็คิดปรุงเรื่องผัวเรื่องเรื่องลูกเรื่องเรื่องห่วงใยเรื่องกังวลวนไปวนมาวนไปวนมามันไม่หลุดจากอันเนี้ยแต่นี้ถ้าไม่หลุดจากอันเนี้ยนะไม่หลุดจากสิ่งที่อยู่ในใจนะ เอามาค้างไว้ในนี้นะไม่มีทางหรอกที่จะอยู่กับปัจจุบันได้ที่ว่าพออยู่กับปัจจุบันแล้วมันไม่มีเรื่องอะไรค้างอยู่ในใจมันค้างอยู่ในใจไม่ได้มันค้างอยู่ในสัญญาสัญญาก็ค้างไม่ได้เพราะสัญญาเป็นสิ่งเกิดดับจริงแล้วที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรค้างอยู่ได้มีแต่สัญญาจำขึ้นมาใหม่แล้วมาทุกข์ใหม่จำมาใหม่มาทุกข์มาเครียดไม่กิเลสตัณหาใหม่มันก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ตอนนี้พอเราเห็นความจริงอย่างนี้จากใจแล้วมันก็ไม่มีอะไรต้องค้างไม่มีอะไรค้างตอนนี้ก็มันเห็นความจริงได้ว่าเออค่อยๆสังเกตสังเกตเอาละเอียดละเอียดเข้าไปว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาก็บรรลุขั้นพระโสดาบัน ไปเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติหรือชาติเดียวก็รู้นิพพานไป แต่ถ้าเห็นสิ่งเกิดดับมันเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับไปเห็นสิ่งไม่เกิดดับด้วย ว่าสิ่งเกิดดับเนี่ยมันไม่ได้มีแต่สิ่งเกิดดับมันเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับไม่มีอะไรปรากฏคือใจเรานี่เองเป็นสิ่งไม่เกิดไม่ดับเป็นอมตะ แล้วก็ไม่มีใครไปยึดมั่นถือมั่นอะไรเห็นว่าไอ้ผู้ยึดมั่นถือมั่นในแต่ละขณะปัจจุบันเป็นสิ่งเกิดดับยึดมั่นถือมั่นในทุกปัจจุบันเป็นสิ่งเกิดดับ ขณะที่มีเรามีตัวเราเป็นของเราที่ไปยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราเป็นของเราเป็นสิ่งเกิดดับเหมือนเหมือนเป็นผ้าหมดเลยเป็นผ้าแต่ใจมันไม่มีตัวเราไม่มีของเราหรอกไอ้ความคิดความรู้สึกเป็นเราเป็นตัวเราขึ้นมาแต่ละครั้งเป็นสิ่งเกิดดับหมด สังเกตเห็นจริงๆอย่างเงี้ยจากใจจริงๆอยู่เงียบๆจริงๆแต่ถ้ามันมีเรื่องอะไรค้างอยู่ในความคิดอารมณ์ในความรู้สึกซะแล้วมัน มันมัวไปจุ้งกับไอ้เรื่องที่ค้างมันไม่สามารถไปเห็นความจริง เพราะฉะนั้นต้องแกะเรื่องที่ค้างออกจากใจก่อนมันไม่ได้ค้างในใจได้มันค้างอยู่ในสัญญาเห็นว่ามันเป็นสัญญา มันเป็นสัญญา ความรักความชังความห่วงใยรักใคร่ผูกพันความกังวล เรื่องความรักเรื่องการอารมณ์เรื่องอะไรต่างๆที่เคยมีต่อกันเนี่ยมันก็เป็นสัญญาปรุงขึ้นมา แล้วก็มันก็ดับไปปรุงขึ้นมาแล้วก็ดับไปปรุงขึ้นมาแล้วก็ดับไปไม่ได้มีสาระแก่นสารอะไรเลย มันมันเกิดขึ้นมาไอ้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ความรักความชังกามอารมณ์ที่มีต่อกันที่เคยมีต่อกันสัมผัสสัมพันธ์กันเนี่ยมันก็ดับไปในความว่างเกิดขึ้นในความว่างแล้วดับไปในความว่างเปล่าของใจ ใจไม่มีตัวจิตตัวใจมันเป็นเหมือนความว่างเปล่าของธรรมชาติในจักรวาลเห็นอย่างเงี้ยจากใจรู้จักใจจริงๆอยู่เงียบๆจริงๆเรียกว่าที่เมื่อวานบอกว่าไอ้นี่เห็นอยู่เงียบๆไปเถอะว่าเราไปยึดความเงียบความสงบนะไอ้ความเงียบความสงบเหมือนเป็นเป็นห้อง เป็นห้องของนักวิทยาศาสตร์อะห้องเขาเรียกอะไรนะห้องแลบ ห้องแลบอะ เข้าไปในห้องแลบแล้วมันเงียบห้องแลบของใจอะมันเงียบสงบแต่ไม่ใช่ไปไปยึดถือความเงียบสงบที่ในห้องแลบนั้นคือเข้าไปในห้องแลบคือความเงียบสงบของใจแล้วสังเกต สังเกตสังเกต นักวิทยาศาสตร์เขาทดลองอยู่ในห้องแลบแต่นี่เราสังเกตแต่นักวิทยาศาสตร์เขาก็สังเกตด้วยเขาทดลองด้วยสังเกตด้วย ว่าพฤติกรรมต่างๆของไอ้พวกเชื้อโรคต่างๆอะไรเขาก็สังเกตด้วย ทีนี้เราก็สังเกตแต่เราสังเกตเนี่ยสิ่งที่เป็นไปภายในจิตใจคือมันมีแค่สองอย่างคือสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับมีแค่นี้สังเกตและเรียนรู้จริงๆเงียบๆจริงๆคือเข้าไปในห้องแลบแล้วไม่ใช่ว่าในห้องแลบของใจอ่ะเป็นความเงียบความสงบสงัดแล้วไม่ใช่ไปไปยึดถือความเงียบสงบสงัดนั้นเป็นนิพพานเข้าไปเรียนรู้ เงียบ สงบเพื่อเรียนรู้เรียนรู้ความจริงว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับความเกิดดับอ่ะมันเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับใจอ่ะเป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับเป็นอมตะตลอดกาล นะ ฉะนั้นธรรมชาตินั้นแน่ ไปเราเห็นอย่างเงี้ยความจริงจนกระทั่งไปพบใจที่ไม่เกิดไม่ตายนั่นแน่สุดท้ายใจมันก็อยู่กับใจที่ไม่เกิดไม่ตาย เมื่อใจเป็นสิ่งไม่เกิดไม่ตายมันก็ไม่ห่วงกังวลอะไรอีกแล้วขันธ์ห้าจะดับก็ดับไป มันไม่ได้ไปห่วงใยกังวล แต่เรายังหลงสังขารอยู่ยังหลงความปรุงแต่งจนมีแผนที่อยู่ในใจให้คนอื่นเขาจับได้ เนี่ยมันมีแผนที่การเดินทางว่าพวกเจ้าเนี่ย มีความคิดมีอารมณ์อารมณ์อะไรหลงไปในความคิดหลงอารมณ์อะไรให้คนอื่นเขาจับได้ เพราะมันมีแผนที่การเดินทางใจท่านไม่ได้เข้าไปถึงใจที่ว่างเปล่าที่ไม่มีแผนที่ การที่ว่า สังขารที่ปรุงแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่สามารถคนที่มีตาทิพย์มีอภิญญาคมๆก็ไม่สามารถ พวกเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคคุดมนุษย์คนทานพวกที่มีฤทธิ์มีเดชอภิญญา สามารถต่างๆก็ไม่สามารถ จับ ภายในใจของท่านได้คือจับไปถึงว่า รู้ได้ว่าพวกท่านเป็นยังไงในใจของท่าน เพราะว่าถ้ามันไม่มีอะไรค้างอ่ะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ มันก็เหมือนนกบินผ่านท้องฟ้าไร้ร่องรอยเลยสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับก็เหมือนนกบินผ่านท้องฟ้าไร้ร่องรอย ต่อให้ผู้มีฤทธิ์เดชอภิญญาพวกมีพวก เป็นเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคคุดมนุษย์คนทานก็ไม่สามารถจับได้ว่าท่านในใจของท่านมีอะไรเพราะว่า ท่านในใจของท่านน่ะทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้นแต่ละขณะเหมือนนกบินผ่านท้องฟ้าไร้ร่องรอย ว่านกบินผ่านผ่านท้องฟ้าไปแล้วท่านจะไปบอกเพื่อนว่าเอ้ย ไปดูซิเมื่อกี้เมื่อกี้เราเห็นนกมันบินผ่านมาตรงเนี้ย แล้วเราไปพาเพื่อนมาดูบอกเมื่อกี้เราเห็นนกบินผ่านตรงเนี้ยมีรอยนกบินไหมมันจะมีรอยนกบินไหมมันก็ไม่มีรอยนกบินนั่นแหละในใจใจธรรมชาติของใจเราเป็นอย่างนั้นแหละ ใจทุกสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นเหมือนใจเดิมใจแท้ใจบริสุทธิ์เนี่ยมันจะเหมือนท้องฟ้าอย่างนั้นแหละความว่างเปล่าของท้องฟ้าของธรรมชาติอาการทุกอาการเหมือนนกบินผ่านท้องฟ้าไร้ร่องรอยเนี่ย นกบินผ่านท้องฟ้าไร้ร่องรอยเหมือนปลาว่ายไปในน้ำ แล้วไม่มีร่องรอยของการว่ายไปมันจะจับไม่ได้ว่าเออมันร่องรอยอยู่ตรงไหน เนี่ยเหมือนนกบินผ่านฟ้าหรือปลา ปลามันว่ายไปในน้ำก็ไม่มีร่องรอยแต่ในใจของพวกท่านมันเหมือนไส้เดือนที่หน้าหนาวที่มันขึ้นมาเลื้อยบนดินเลื้อยเพ่นพ่านไปหมดแล้วแล้วมันก็ลอยแผนที่เต็มไปหมดเลยว่าพวกท่านเดินทางด้วยความรักความชังห่วงใยรักใคร่ผูกพันกังวลด้วยความแค้นด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจด้วยความคิดถึง ด้วยความกังวลด้วยความพะวงด้วยความคำนึงถึง อะไรอาวรณ์อยู่ในจิตใจ มันมันบอกเส้นทางหมดเลย อันเนี้ยมันพวกพอพอเวลาพอท่านตกนรกไปยมบาลพญายมบาลเขาไม่ต้องนั่นเขาดูแผนที่กลางแผนที่ปุ๊บก็รู้แล้ว เดี๋ยวนี้แผนที่มันดูจะแอปเลยเปิดแอปขึ้นมาในใจท่านก็ดูได้เลยว่าโอ้โหนี่ไปโกหกท่านเขาก็ไม่ได้เพราะว่าในใจของท่านมีแอปไว้เต็มไปหมดแล้วเนี่ยแผนที่การเดินทางของชีวิตที่มันข้างในอ่ะมันคิดนึกตึกตองปรุงแต่งว่ายังไง ดำเนินชีวิตมายังไงมันหลอกเขาไม่ได้นะ หลอกเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิด เกิดขึ้นมาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาเนี่ยยังกิจิสมุทยะธัมมังสัพพตังนิโรธธัมมันติจะต้องไม่มีสิ่งใดอะค้างคาแค้นเคืองผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทไว้ในสัญญาไม่ใช่ในใจใจมันค้างอะไรไม่ได้มันเหมือนว่างเปล่าเหมือนท้องฟ้าเหมือนนกบินผ่านท้องฟ้าไร้ร่องรอยมันจะไม่ค้างร่องรอยไว้
กราบค่ะหลวงตาเข้าใจแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องนึกอยู่เสมอว่ามันเราอะใจใจของเราไม่ต้องจะต้องไม่ให้คนอื่นเขาจับได้ ไม่ให้เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคครุฑแม้แต่พญายมบาลเนี่ยต้องมาเปิดบัญชีจับได้ ว่าร่องรอยมันมีปรากฏได้เห็นเหมือนไส้เดือนที่เลื้อยเพ่นพ่านไปมาในหน้าหนาวแล้วก็มีร่องรอยมันทิ้งไว้เหมือนแผนที่การเดินทาง มันจะต้องเหมือนนกบินผ่านท้องฟ้าไร้ร่องรอย ต้องฝึกอย่างหนัก ฝึกอย่างหนัก สิ่งที่เป็นความรักความชังแค้นเคืองผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทผูกพันอะไรอาวรณ์ ยึดติดยึดถือเนี่ยที่มาค้างไว้และมาแบกไว้ในใจจนเป็นความหนักอึ้ง ต้องปล่อยวางลงไป ต้องปล่อยวางเห็นโทษพิษภัย ว่าสุดท้ายเขาไปอ่านได้หมดยึดอะไรไว้เขาก็ไปอ่านได้หมด
กราบเมตตาหลวงตานะคะแล้วก็แม่ชีแล้วก็สวัสดีผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะคะชื่อนกนะคะมาครั้งแรกค่ะวันนี้ก็ฟังของหลวงตามาแล้วหนึ่งปีนะคะ ตอนฟังก็ ไม่มี ไม่มีอะไรสงสัยในพระธรรมอะค่ะ ก็เข้าใจทุกอย่างขออนุญาตทวนความเข้าใจได้ไหมจ๊ะคะ
ได้ได้อะ
ค่ะ ฟังหลวงตาเนี่ย สิ่งที่เข้าใจก็คือ สิ่งที่เข้าใจก็คือ เรามีเรามีตัวธรรมชาติที่เป็นตัวรู้ นะคะแล้วเราก็มีสังขารที่เขา ทำงานตามธรรมชาติของเขาเขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ตัวรู้เนี่ยเขาก็เขาก็มีหน้าที่แค่ แค่รู้ เท่านั้นเองอะค่ะแล้วก็ ในสังขารเขาก็ เขาก็ไม่สามารถที่จะไปหยุดหรือว่าไปกำหนดหรือไปอะไร ของมันได้อะค่ะเขาก็เขาก็เขาก็เปลี่ยนแปลงไปตามตามธรรมชาติที่เขาเป็น เขา ทำงานร่วมกันตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่เคยยึดซึ่งกันและกัน ทีนี้ความเข้าใจเนี่ย ฟังแล้วฟังฟังแล้ว หนูก็ สังเกตนะคะก็เฝ้าสังเกตตามความเป็นจริงของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น ใน ในทุกขณะจิตก็
ไอ้ไอ้ที่หนูพูดเนี่ยมันยังเป็นแค่สัญญา ความจริงในใจของหนูมันยังไม่ได้เป็นอย่างที่หนูพูดที่หนูที่หนูพูดน่ะถูก
ค่ะ
ถูกต้องหมดแต่มันเป็นถูกต้องตามทฤษฎี
ค่ะคือจริงๆพอฟังหลวงตามาระยะหนึ่งหนูต้องหนูต้องหนูหนู หนูต้องหยุดฟังไปประมาณ สองสาม เดือนเพราะว่ารู้สึกว่า ช่วงแรกที่ฟังเนี่ยมันเข้าไปถึงใจ พอฟังไปฟังมามันเหมือนเป็นเริ่มเป็นความรู้เริ่มเป็นความจำแล้วมันมันมันไม่ได้ถึงใจแล้วมันเป็นจำแล้วอะค่ะหนูก็หยุดฟังแล้วก็แล้วก็พอ สองสาม เดือนกลับมาฟังอีกรอบ พอฟังอีกรอบมันมันก็ถึงใจ เรื่อยๆอะนะเจ้าคะแล้วก็ ตอนตอนเนี้ยที่ที่เข้ามาเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันมีตัว มันมีตัวเราที่ไปกำกับตัวรู้กับตัวคือกำกับเส้นทางของมันว่า เส้นเอ่อไปกำกับความรู้ที่ที่ได้รับจากหลวงตามาค่ะว่าโอเคมันมีตัวรู้กับมันมีสังขารเราแค่เข้าไปเราแค่ สังเกต ตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น แต่หนูหนูรู้ว่าหนูยังมีตัวรู้ที่ตัวเราที่เข้าไป เข้าไป เข้าไปจับตรงนี้อยู่อ่ะเจ้าค่ะ ขอความเมตตาเจ้าค่ะ
คือธรรมชาติเนี่ยมันรู้ออกมาจากใจ ใจมันเป็นธรรมชาติรู้ที่ไม่ไม่ปรากฏอะไรเลย ใจเป็นธรรมชาติรู้ที่ไม่ปรากฏอะไรไม่ปรากฏผู้รู้ มันเป็นใจเนี่ยมันไม่ปรากฏแม้แต่ตัวจิตตัวใจ มันเหมือนกับเป็นความรู้ออกมาจากความว่างเปล่าของธรรมชาติจักรวาลไม่แบ่งแยกความว่างภายในใจกับข้างนอก มันรู้ออกมาจากไหนก็ไม่รู้ มันรู้แต่มันรู้ว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นในใจและดับไปในใจ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีเกิดขึ้นมาในใจไม่ว่าอาการนะทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นั้นจะถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นเพียงแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาและดับไปเป็นธรรมดา มันไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่มีตัวเราเป็นของของเราเห็นว่ามีแต่ธรรมชาติมีแค่นี้มีแต่สองอย่างคือมีแต่ธรรมชาติที่เกิดดับกับธรรมชาติไม่เกิดดับความรู้มันรู้ออกมาจากธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ โลกธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏ แต่ของหนูเนี่ยของนกเนี่ย มันมีสามไม่ใช่มีสองไม่ใช่มีสิ่งเกิดดับคือสังขารเป็นสิ่งเกิดดับเกิดดับในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับมีแค่สองอย่าง แต่มันมีของนกเนี่ยมันมีสามอย่างคือ มีมีตัวเราอ่ะ เรารู้สึกว่ามีตัวเราอ่ะอีกตัวหนึ่งไปยืนขวางระหว่างรู้กับสิ่งที่ถูกรู้ คือธรรมชาติอ่ะเขารู้ออกมาจากความไม่มีอะไรปรากฏแล้วก็รู้ว่าสิ่งเกิดดับเกิดดับออกมาจากความไม่เกิดดับคือเหมือนใจอ่ะมีตา คือตาเนี่ยมันเห็นสิ่งเกิดดับตาใจอ่ะมันเห็นสิ่งเกิดดับในใจมันไม่ไปอะไรกับสิ่งเกิดดับแล้วมันก็ไม่ไปอะไรกับตัวมันเองคือมันไม่ไปอะไรกับใจ ไม่ไปยึดใจและไม่ไปยึดสิ่งเกิดดับแต่เราเนี่ยมีตัวเราไปขวางความรู้นี้อีกหนึ่งตัว คือเอาตัวเราไปเห็นสิ่งเกิดดับและข้างหลังเราเป็นสิ่งไม่เกิดไม่ดับเราอยู่ตรงกลาง เพราะเราต้องการไปเป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับแล้วเราต้องการให้สิ่งเกิดดับเนี่ยมันเข้ามาหาเราไม่ได้ เข้ามาหาความรู้ไม่ได้เหมือนกันการสิ่งเกิดดับให้มันอยู่ไปนอกไกลๆแล้วเราจะได้เป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับเราเอาตัวเราไปยืนขวางกลางไว้อันนี้มันผิดธรรมชาติ เราปฏิบัติโดยผิดธรรมชาติเพราะฉะนั้นในคนทุกข์ที่แท้จริงมันก็คือไอ้ตัวเราที่ไปขวางไว้นี่แน่เราไม่อยากให้สังขารเขาเรื่องราวใดๆทั้งหมดเข้ามาหาเราได้แล้วเราก็จะเป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับเราทำแบบนี้เราจะทุกข์ตาย เราจะกันหน้ากันหลังไว้หมดเลยคือเราจะกันทั้งหน้าไม่ให้สังขารเข้ามาและเราก็จะเป็นเจ้าของสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับเราก็เหมือนกับเราไปหวงอะไรไว้อย่างนึงอ่ะ เราไปหวงไว้ สมมติว่าในวัดเนี่ยพุทธธรรมสถานปัญจคีรีเป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับแล้วเราก็ยืนอยู่หน้าประตูเราไม่ให้สิ่งที่เกิดดับคือใครเข้ามาเลยบอกไม่ให้เข้ามาเข้ามาเพราะว่าอันนี้เราเป็นเจ้าของ เราเป็นเจ้าของนิพพานเป็นเจ้าของพุทธธรรมสถานปัญจคีรีสิ่งที่เกิดดับทั้งหมดไม่ให้เข้ามานี่ได้อย่างเงี้ยใครทุกข์ คนอื่นก็ไม่ทุกข์แต่คนไปยืนขวางเนี่ยทุกข์ ในความว่างเปล่าของปัญจคีรีก็ไม่ได้ทุกข์ ดังนั้นคนทุกข์ก็คือเรานี่แน่ที่ไปยืนขวางธรรมชาติไว้ ถึงบอกว่าเวลาหนูพูดเนี่ยมันจะไม่มีตัวเราแต่เวลาหนูปฏิบัติในใจหนูมีตัวเรา เราต้องเห็นเนี่ยไอ้ความเป็นตัวเราแต่ละขณะที่ไปทำหน้าที่รู้แทนธรรมชาติรู้เนี่ยแล้วอยากให้เป็นไปไงหรือไม่อยากให้เป็นไปยังไงเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งเกิดดับนะ ต้องเห็นตัวเรานี่แน่เป็นสิ่งที่จะไปทำพฤติกรรมยังไงภายในจิตใจเป็นสิ่งเกิดดับ เข้าใจไหมในตรงเนี้ย หรือยังงงๆเหรอ
เขาเข้าใจเจ้าค่ะเพราะว่าเพราะว่าก็ก็ อย่างที่เรียนก็เห็นอยู่อะค่ะเมื่อเช้าตื่นมามันก็มันเหมือนก็เข้าไปดูสังขารอยู่นั่นน่ะแล้วก็สังขารมันก็เหมือนแบบจะมาดูอะไรนักหนา มันก็เกิดดับของมันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้ตัวตัวตัวหนูมันเหมือนเข้าไปดูอยู่นั่นนะคะเข้าไปดูไอ้ตัวสังขารนะคะ
เออก็ปล่อยก็เห็นว่าตัวเข้าไปดูเป็นสังขาร ไม่ใช่ไปหงุดหงิดโมโหกับมันไม่ให้มันเข้าไปดู
ค่ะ ค่ะ เจ้าค่ะ
มันเป็นทางทางผ่านของผู้ปฏิบัติอ่ะมันต้องมีผู้เข้าไปดูก่อนมีตัวตนผู้เข้าไปดูก่อนก็ ต่อมาก็เห็นว่าไอ้ตัวตนผู้เข้าไปดูทุกขณะเนี่ยมันคือสังขาร มันคือสังขารเกิดดับ